เจริญธรรมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ต ภูเก็ตก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการจัดงานเทศกาลกินเจที่ยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังดูว่าคนที่เขากินเจนั้นเขามีความรู้สึกกันยังไงบ้าง Hi,
Hello.
where you from? Excuse me.
We're
London.
London.
London in the UK, yeah.
Ah, okay. Here is Phuket, no?
Yeah.
Is this your first time coming here?
Yeah.
Yes.
Oh, really? We have a vegetarian food festival
Yeah.
every year during October, maybe sometime September.
Oh,
How do you feel about taking regularly for vegan food?
Yeah, we love it.
yeah, it's great. Yeah, we were excited to come here because of the festival.
Yeah, and a lot of street food isn't vegan because of animal products, so it's quite fun to be able to try everything on the street.
Yeah. Okay. And how do you feel when you take kind of vegan food? What's happening with you?
Happy, positive,
Yeah,
good.
really good. We don't like animals getting hurt, so yeah, so it makes you feel good when you're not eating them.
Ah, oh, that's nice. Okay. <laughs>
<laughs>
Thank you so much now. Thank you so much.
Oh, thank you, thank you. ขอบคุณครับ
<laughs>
ที่ทานเจ เพราะว่า หนึ่งเลยคือเหมือนสุขภาพมันเหมือนแบบว่า ได้พักจากอะไรที่แบบหนักๆอ่ะ แล้วมันทำให้เราแบบ เหมือนคลีนเลยเหมือนคลีนถ่ายอะไรก็เออดีแล้วก็ทีนี้มันเหมือนกับแบบว่าให้เราได้ละเว้นเนื้อสัตว์ในช่วงเทศกาล อาจจะ9 วันถ้าบางคนก็กิน3 วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเรากิน9 วันแล้วมันเราคิดว่าในปีหนึ่ง9 วันเนี่ยมันแบบ มันก็ไม่ได้เยอะในการละเว้นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดว่ามันก็เป็นบุญกุศลด้วย แล้วก็มันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆ อ่ะ
อ๋อดีกับสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ได้ทำบุญด้วยค่ะพี่
ค่ะ แล้วปกติทานเจไหมคะ
ค่ะ ก็ทานทุกปีค่ะ <laughs> สุขภาพแข็งแรงด้วย ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยทำบุญด้วยค่ะ ก็ปกติก็ทานอยู่ประมาณ20กว่าวันค่ะเอาที่เราสะดวกค่ะ
อ๋อยี่
<laughs> 21บ้าง23บ้าง25บ้างค่ะแล้วแต่ค่ะแต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
หนูกินมา2 ปีตั้งแต่มาทำงานนะคะเหมือนกับรู้สึกว่า1 ปีเราได้ทำบุญไปรอบใหญ่สักหนึ่งรอบอะไรแบบเนี้ยค่ะสะดวกด้วยตรงนี้มันแบบอาหารเจเยอะหน้าโรงแรมเป็นเทศกาลใหญ่อะค่ะก็เลยแบบกินมา2 ปีตั้งแต่มาทำงานที่นี่ ใช่ค่ะ
กินเจดียังไงคะ
มันได้บุญนะคะมันละเว้นชีวิตสัตว์นะคะมันได้บุญความรู้สึกหนู ใช่ คือเหมือนกับได้ช่วยชีวิตสัตว์หลายชีวิตแหละ ต่อให้ปีหนึ่งหนึ่งครั้งก็ได้ช่วยเหลือได้หลายชีวิตนะคะ
กินเจเหรอ ถ้าใครถามว่าทำไมถึงกินเจ ก็ คือ ในจิตคิดว่ากินแล้วมันมีมันสุขภาพดี แล้วก็ ลดบาป กินแล้วก็ทำให้สัตว์มีชีวิตอยู่รอดไปอีกหลายหมื่นหลายพันชีวิต กินแล้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วมันมีความสุขกายสุขใจยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ก็ทำให้อยากกินเจ
กินเจมานานยังคะ
โอ้กินมา30 ปีได้แล้วนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำได้นะ แต่กินไปกินมาก็กินได้ กินแล้วก็ดี รู้สึกว่าเบาตัวเบากาย สบายใจ สุขภาพก็รู้สึกว่าดีขึ้น ถ้าทุกๆคน ลดการกินเนื้อสัตว์จะทำให้ สัตว์ตายน้อยลง แล้วก็ชีวิตทุกคนก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรง โรคภัยก็ น้อยลงค่ะ